สวัสดียามเช้าค่ะ สิพามาเก็บเห็ดอีกแล้วค่ะ ก่อนเก็บเห็ดก็ใส่เสื้อสีแดงชมพูแป๊ดๆ เวลาหลงป่าสิได้หากันเจอ <laughs> เนาะ กะอันจั่งใดก็ฝากช่องนำแหน่เด้อค่ะ แม่ Pla Denmark แม่บ้านอินเตอร์นะคะเด้อ เดี๋ยวสิกลับไปติดตามทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นำแน่ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแล้วเดี๋ยวค่อยตามไปค่ะพี่น้อง ไปช้าไปเร็วข้อยก็ไปคือเก่า ไปเจอกันในป่าเห็ดนะคะ เห็นบ่ค่ะ ย่างเข้ามาก็ได้เลย เห็ดเนี่ย สวัสดีค่ะ แมงกินนูน ขอเห็ดนะเด้อค่ะ ได้เห็ดอยู่เด้อค่ะ เจินเทินอยู่ เห็นบ่ มันหลบขี้ตาเขา นี่ ดอกเห็ดกำลังงามเลย อวบๆ ได้จั่งซี้จัก 10 ดอกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย กำลังแกงแซ่บ มื้อวานแกงเห็ดกินเนาะ โทรไปหาตาเลิด ตาเลิด เห็ดออกแล้วเด้อว่าซั่น ตาเลิดบอกเก็บมาให้กินแหน่ว่าซั่น ตาเลิดอยู่เมืองไทยพี่น้อง ตาเลิดยายนวลอยู่เมืองไทย เดี๋ยวสิเก็บไปฝากเด้อยายเด้อ ตาเอ้ย ฮอยเพิ่นมาตัดขาพี่น้อง ติล่ะ จกเอาเห็ดแล้วก็บ่ปิดแหน่สูเหรอ เห็นบ่ มันหลงขี้ตาเขาก็ยังว่า เนี่ย แบบนี้เลยที่ต้องการ นะคะ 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 แบบนี้เลยที่ต้องการ ได้อยู่ดอกหนึ่งค่ะ ส่ำนี่ล่ะ เงียบค่ะ เห็ดก็ได้ ได้อยู่ดอกหนึ่ง ได้อยู่ดอกหนึ่ง หลบขี้ตาเขา หลบขี้ตาเขาเด้อค่ะ มันถึงได้จ้ะ ได้อยู่ดอกหนึ่งค่ะ อยู่แฮนเห็นบ่ นี่ อ่ะ สิมาตัดขาเห็ดให้เบิ่ง ได้อยู่ประมาณสองดอก ส่ำนี้ก็เอาเนาะพี่น้อง ยายน้อยมาละ หมานขานั่นน่ะ ย่างออกกำลังกายพี่น้อง เดินออกกำลังกายนะคะ ที่ บ่ได้ดอกเดียวนั่นล่ะ เอามานั่งตัดซื่อๆ ดอกนั่นล่ะ โอ้ย ขามันนั่น ขามันเป็นแผล ไปต่อค่ะ อันนี้เห็ดเกลือ ปล่อยเข้าไป แล้วก็อันเบิ่งทากเพิ่นกิน ให้ทากเพิ่นกินซะ กำลังมีความสุขเลย ป่านี่มันฮกแท้ เข้าจั่งใดล่ะ เอาออกไปข้างในดีกว่า มาดูคนเด้อ <laughs> ยังได้ดอกเห็ดอยู่เด้ ยายน้อยให้ <laughs> โอ้ย เอา เมื่อไหร่ที่เห็ดพิษมานะคะ เห็ดคาโยแฮนก็จะเริ่มขึ้น นี่ละหนามันเหรอ ว่าหาเฮาเก็บของซัมเมอร์เนาะ โอ้ย ดอกบักอย่างใหญ่เบิ่ง ขึ้นมาเจอเจินเทินเลยพี่น้อง นี่ เกือบแก่พี่น้อย
ดูแล้วทันก็
อันนี้แม่นเห็ดอิหยังค่ะ ไม่เอาเนาะ กินไม่ได้ อาจจะกินได้แหละ แต่ข่อยบ่ฮู้จักนะ ไม่เอาค่ะ นี่เห็ดอันนี้พี่น้อง อันคนไทยเพิ่นกินเนาะ เนี่ย เราไปต้มมาม่าแซ่บแซ่บว่าซั่น แต่ว่าข่อยบ่เคยกิน ข่อยก็บ่กินเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยกินเฉพาะข่อยกินได้เนาะ พุ้น นั่งกุมเกิมเงยๆ เห็นได้เห็ดนั่นน่ะ ดอกใหญ่บ่ค่ะ อันนี้ก็เห็ดอีหยังดอกเด้อ เต็มอยู่เนี่ย สาบราบอยู่ เราไม่เอานะคะ แบบนี้นะคะ เรากินไม่เป็นนะคะ แบบนี้ คนได้เห็ดพี่น้อง เห็ดผึ้งดำค่ะ เห็ดนี่กินได้เด้อค่ะเด้อนี่ กินมันสิกรุบกรุบ คนใดที่เขามักมันสิกรุบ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 จั่งซี้นะ แต่ว่าข่อยไม่เอาค่ะ ข่อยกินไม่เป็น ปล่อยผ่านนะคะ นี่ เห็ดกำลังขึ้น อันนี้เห็ดกินได้เด้อ อันนั้นเห็ดพิษค่ะ เราไม่เอา เฮ้ย เห็ดพิษกินไว้ก็บ่จัก แต่ว่าข่อยบ่เก็บนะ ข่อยสิเก็บแต่คายูแฮนพี่น้อง นี่เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งกินได้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าอัน เห็นบ่ ฮอยกวางมากินน่ะ ถ้าเกิดเห็ดกินได้เนี่ย กวางมันสิกินเนาะ ว่าไปก็ได้อยู่เด้ พี่คายูแฮนเนี่ย ได้อยู่ดอกหนึ่ง สวยค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดเห็ดมันขึ้น มันสิขึ้นตามต้นมอสจังซี่ล่ะเนี่ย นี่คือต้นมอสนะคะ นี่ สาบลาบอยู่ พี่คาโยแฮน แม่นพี่คาโยแฮนบ่ คือตลกแท้ แม่นอยู่เนาะ <laughs> พี่คาโยแฮนแก่ ขออนุญาตปล่อยผ่านนะ มันสนน้ำพี่น้อง ปล่อยผ่านเนาะ นี่ค่ะ คาโยแฮน กำลังตูมเลยเห็นไหม นี่ ถ้าเกิดมันมาสิมาเป็นมูลจังซี่ดอกพี่น้องนี่ นี่ จ้าแดน เกือบแก่ จะบอกว่าดอกบ่ง่าย มันเฒ่า ปล่อยมันไป เห็นว่าก็เลือกอยู่เด้พี่น้อง เห็นว่าก็เลือกอยู่เด้ คือสามีล่ะเลือกคือกันเด้ นี่ค่ะ ตอนนี้เป็นตะกร้าเปล่านะคะ เดี๋ยว
วันนี้อาจจะไม่เหมือนวันนั้นก็ได้น้อง
เบิ่งติล่ะพี่น้อง เพิ่นได้เต็มตะกร้าเลย เพิ่นไปแป๊บเดียวหนึ่งขานเบิ่ง นี่พี่น้อง ปลา ได้บ่ได้กะ ตาดีได้ตาร้ายเสียเด้อ เห็ดก็ได้ ปลาเห็ดเฮาเด้อ พี่เล็กเราขึ้นตรงผุนบางหันน่ะ โอ้ย อ๋อ เป็นหยังถึงบ่มีคนมาเอา เพราะมันอยู่หลุมลึก อุ้ย ได้อยู่ได้ว่าไป ย่างออกกำลังกายก็ยายหน่อยก็พอได้อยู่ได้ค่ะ แก่หน่อยนึงพี่น้อย แต่ก็ได้อยู่สวยอยู่ค่ะ อันนี้บ่แม่นค่ะ บ่ค่ะ ดอกบ่ใหญ่เลยพี่น้อย เอาให้พี่เล็กแล้วมาเอาเนาะ ปล่อยเห็ดผึ้งนะ
อุ้ย ดอกที่เราไม่เอา
เราไม่เอา เราให้เขา เอาออกให้เขา ให้เขาได้เห็นค่ะ เอา อันนี้ก็เห็ดผึ้งนะคะ เอาไว้ให้เขา เอาออกให้เขามาเก็บ คนที่เขากินน่ะนะ อุ้ย ดอกบักงาม มันแก่ มันเฒ่า เสียดายอ่ะ ปล่อยเขาไปมันเฒ่านะ ดอกบักใหญ่ อันนี้เห็ดเบื่อค่ะ เห็ดเบื่อค่ะ บ่เอาเด้อ จังสิ ไม่กินนะคะ กินไม่เป็น ให้คนตัดขา เห็ดข่อย เงียบเงียบ เห็ด ไม่มีเห็ดเลย เงียบปิ๊ดเลย เห็นนะ เห็ดหมดแล้ว นี่มันเป็นป่ามอสเป็นตะมี่ไหม แต่คนเขามาเก็บแล้วสิไหม นี่ แต่ว่าก็ได้อยู่เด้ หลงขี้ตาเขานี่เห็นนะ เกือบแก่พี่น้อย นี่ มันหลบ มันหลบมุม ได้ส่ำนี้ค่ะเห็ด เดี๋ยวไปผัดน้ำมันหอยเด้อ แซ่บยาว ค่ะ อยู่แฮนค่ะ อุ้ย อยากได้จังซี่อีกจัก 10 ดอกจักหน่อย กำลังเกิด โอ้ย เหมาะ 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 คือจังเห็ดฟางบ้านเฮาเนาะ นี่กำลังตุ่มๆ สวยๆ นี่เอาลงเข้าไปดอกกำลังยาวเลย โอ้ย เขาย่างผ่าน เขาบ่เห็นเพราะว่ามันกำลังโผล่ เนี่ย ดอกยังงามเลย แต่เป็นเห็ดเกลือเนาะ เขากินได้ไหมเห็ดเนี่ย
คนกินก็กินได้อยู่ แต่ว่าบ่กล้ากิน
บ่กล้ากินเนาะ พ่นขึ้นเต็มอยู่ สาบลาบอยู่ นี่ดอกนี่ก็กำลังงามพี่น้อง ได้จังซี่จัก 10 ดอก หรือ 20 ดอกนี่เต็มตะกร้าเนี่ย เบ้อกำลังดีเลย ดอกกำลังแกง โอเคค่ะ มาออกกำลังกายกันเนาะ เก็บเห็ดออกกำลังกายไปด้วยค่ะพี่น้อง ได้ไปอยู่พัดหนึ่ง เห็ดเบิดได้อยู่พัดหนึ่ง โอเคค่ะ คลิปเก็บเห็ดกะจบด้วยประการฉะนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวสิตามไปหาเด้อพี่น้องแมวทุกผู้ทุกคน ไปละค่ะ บ๊ายบาย เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยค่ะเด้อ เฮ็ดงานราษฎร์งานหลวง งานหลวงก็เอา งานราษฎร์ก็เอาเนาะ จ้า
Hej, velkommen til den her video. Tak for at se den her kanal.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.